คุณมันขี้แกล้งน่ะคุณน่ะขี้อ่อย ต้องบอกเลย ทำบ่อยๆเขาก็อร่อยนะสินะ <laughs> ดูเหมือนกับว่าเขาเริ่มหวั่นไหวให้กับคุณแล้วนะ แล้วเริ่มมีใจให้กับคุณแล้วด้วยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเขาเริ่มตกหลุมรักคุณเขาให้แล้วค่ะโอ้ก็คุณมันน่ารักซะขนาดเนี้ยใครไม่หวั่นไหวก็บ้าแล้วเจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วโอ้โห ขี้อ่อยนะเรานะ นะแล้วก็น่ารักด้วยนะคะทำให้ใครที่คุณไปอ่อยนะหรือว่าไปพูดดีด้วยไปทำดีด้วยน่ะ ต้องบอกเลย มา เจอลูกอ้อนของคุณแบบนี้ยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นหวั่นไหวเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยโรงเรียนคุณเลยนะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าตอนนี้เขาได้หวั่นไหวกับคุณไปเรียบร้อยแล้วเริ่มมีใจกับคุณแล้วแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณด้วยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จะว่าอย่างไรอีกบ้างหรือว่าอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกบ้างโอ้โหต้องบอกเลยคุณคือความสบายใจของเขาค่ะคุณคือความสดใสของโลกใบนี้นะมันรู้สึกสบายใจมันไม่ได้แบบว่ารู้สึกกดดันหรือมันเหมือนกับทั้งคุณและเขาเป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่ด้วยกันนะเหมือนกับว่า มันมันไม่ได้ รู้สึกหวานแหววหวือหวานะแต่มันเหมือนว่ามันเป็นความสบายใจเออเพราะฉะนั้นแล้วความน่ารักของคุณน่ะ ความน่ารักของคุณน่ะมันทำให้เขาตกหลุมรักอ่ะเออมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาหวั่นไหวนะยิ่งใกล้กันยิ่งเจอกันยิ่งได้พูดคุยกันมันยิ่งทำให้รู้สึกสบายใจ เออเป็น safe zone ของกันและกันแล้วต้องบอกเลยว่าดูจากพลังงานตรงนี้นะเขาเริ่มเขาเริ่มรู้สึกว่า เขาผูกพันกับคุณไปแล้วนะ รู้สึกว่าคุณคือส่วน หนึ่งของชีวิตของเขาไปแล้วนะโอ้ กรี๊ดดิกรี๊ดกรี๊ดดิโอ้บอกกรี๊ดแล้ว ใครทำนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ